สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง เกมเจ้าโปเกมอนกันครับสำหรับคนที่อยากจะเติมเงินนะครับ อยากจะเติมเงินโปเกมอน ก็ มีวิธีการเติมง่ายๆครับ ก็คือขั้นแรกครับ ก็ต้องเข้าไป ก่อนนี้เราจะเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ครับเข้าไปที่ store ตัวนี้ครับ เราก็ต้องไปเลือกสินค้าว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ นี่ ก็คือหนึ่งร้อยเหรียญทอง โกโปเกมอนอะไรก็ไม่รู้นะผมรู้จักนะอ่านไม่ออกสามสิบห้าบาทอย่างเงี้ยก็คือสามสิบห้าบาทเงินไทยครับเป็น ที เอช บี นี่คือไทยแล้วนะครับ กดเข้าไปนี่เป็นระบบ Android นะครับเข้าใจว่าต้องเป็นระบบ Android เข้าไปปุ๊บ ก็ระบบก็จะนำพาไปในการจ่ายเงินนะครับ เราก็ จัดการครับเราจะสั่งซื้อใช่ไหมครับเราก็กดปังเข้าไปครับ คราวนี้เราจะใส่สั่งซื้อเราต้องใส่รหัสผ่านนะครับที่เราสมัครไว้ เดี๋ยวผมพาไปที่ตัวรหัสผ่านเนี่ย ผ่าน การสั่งซื้อแป๊บนึง เราต้องเข้าไปที่ Play Store นะครับเราใส่ซิมอ่าผมแนะนำให้เป็นซิม วัน ทู Call แล้วก็ ดี แท็ก แค่นั้นนะครับ ซิมของค่ายอื่นผมไม่แนะนำเพราะว่ามันยังไม่รองรับในการเก็บเงินนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่นี่กัน ที่ Play Store เจ้าโปเกมอนผมก็ส่งอีเมลไปก็เลยติดตั้งได้นะครับ ใครที่ยังติดตั้งไม่ได้ก็ลองให้ไป ส่งดูดูในคลิปผมได้ครับที่ คลิปย้อนหลังดูว่ามันนั่นนะครับก็เข้าไปที่บัญชีนะครับเนี่ยบัญชี เลือกวิธีการชำระเงินครับแต่ของคุณอาจจะยังไม่สมัครนะครับ ถ้ายังไม่สมัคร ก็ให้ติ๊กที่เรียกเก็บเงิน จาก เอ ไอ เอส นะครับให้ติ๊กไปเลยนะครับเนี่ยติ๊กแต่ของผมมันติ๊กไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่า ผมได้สมัครไปแล้ว พอคุณติ๊กปุ๊บเขาก็จะให้คุณใส่อ่าพวก วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ก็ใส่ไปครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าคุณต้องใส่ให้ตรงครับตรงความเป็นจริงได้ยิ่งดีครับ ก็ใส่ใส่เข้าไปเพราะมันจะง่ายนะครับในในความเป็นจริง แล้วก็ใส่เบอร์โทรแล้วก็กด save พอกด save แล้วทาง ทางค่ายโทรศัพท์ก็คือทางค่ายของ เอ่อ ของ Play Store นะครับหรือของ Google อ่ะก็จะส่งเลขรหัสไปที่ข้อความของเราครับ เราก็นำมากรอกยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือรหัสผ่านผมไม่ใช้รหัสเดียวกับ Gmail นะครับเพราะว่ามันจะง่ายต่อการจ่ายเงินนะครับเราจะได้จำไม่ไม่พลาด แล้วเราก็ คราวนี้เราเราไม่แน่ใจเราก็ลอง test ที่ที่ที่แผนก่อนได้นะครับก็คือ ให้ test ที่ Play Store ได้ครับว่า ว่าเราจะเอาแบบไหนเราก็เลือกที่เกมก็ได้สมมตินะครับ เลือกอันดับ เราเลือกแบบไม่ฟรีครับเนี่ยสมมติว่าไม่ฟรีเราติ๊กอันไหนไปก็ได้ครับแล้วลอง ลองลองกดสั่งซื้อนะครับ แต่ไม่ต้องซื้อจริงครับแค่กดลองกดสั่งซื้อว่ามันหมุนหมุนมาสภาพนี้ แล้วมันขึ้นมาแบบนี้ไหมเรียกเก็บเงินจาก เอ ไอ เอส หรือ ดี แท็ก ที่คุณสมัครไว้นะครับ ก็จะใช้ได้ แต่สำหรับคนที่ มีมากกว่านั้นใช่ไหมครับ สำหรับคนที่ไปซื้อ อ่าบัตร บัตรเพย์สโตนมาอะไรเงี้ย เพื่อจะเอามาแลกก็กดตรงแลกนี้ได้เลยครับ หรือวิธีชำระเงินก็คือจะเพิ่มเป็นบัตรพวกบัตรเครดิตได้นะครับ แต่บัตรเครดิตผมไม่แนะนำให้ผูกกับเกมนะ ผมขอแนะนำเลยว่าไม่ให้ผูกกับเกม ขอให้ใช้เป็นบัตรเติมเงินดีกว่าครับ เป็นแบบหักบัญชีผ่านระบบเติมเงินนะครับ ถ้าระบบรายเดือนก็ ก็ไม่ก็ไม่เหมาะสมในการ เติมเงินอีกครับ เติมเกมนะครับสำหรับคนที่ที่คิดอยากจะเล่นเกมจริงจังครับ ใช้ซิมมือถือแบบเติมเงินดีกว่าครับ เราจะควบคุมค่าใช้จ่ายของเราได้นะครับ ว่าเอ้ย เราเติมเดือนนี้เราเติมเข้าไปเท่าไหร่แล้วกับเกมนี้ เราจะซื้อไอเทมนี้เข้าไปเท่าไหร่แล้ว แต่ถ้าเบอร์แบบ เบอร์รายเดือนเนี่ย ตอนที่เราเล่นสนุกแล้วบอลเราขาดมือหรือของเราขาดมือขึ้นมาเนี่ย เราก็ จะกดเติมแบบไม่ยั้งอ่ะ คือเฮ้ยกูจะเอาจะเอาตัวนี้ให้ได้ก็กดเติมไปแต่ลืมคิดถึงยอดที่บวกค่าโทร บวกค่าอินเทอร์เน็ต บวกค่าบริการเสริมในการซื้อไอเทมเกมเข้าไปอีก เกิดสิ้นเดือนมาทิ้งสี่ห้าพันอย่างเงี้ยก็ เล่นเอาหน้ามืดเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำให้ซื้ออีกหนึ่งซิมครับ ซื้อซื้อมาใส่ในซิมนั้นก่อนนะครับ ซื้อมาใส่ครั้งแรกเอาถ้าไปใครไปซิมรายเดือนนะครับ ก็ ให้เอาซิมรายเดือนออกจากเครื่องก่อน แล้วก็ซิมเติมเงินใส่เข้าไปแทนที่นะครับ แต่แนะนำให้มันเป็นระบบเดียวกันมันจะง่ายครับ เอ เอส ก็คือ เอ เอส นะครับ ใส่ในซิม ก็ ก็จะสามารถสั่งซื้อได้ตามปกตินะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรไม่เข้าใจเรื่องการสมัครหรือไงก็ให้มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ ว่าเอ้ยถึงขั้นนี้แล้วไปยังไงอะไรยังไงก็ เราจะได้คุยกันครับว่าเดี๋ยวก็เข้ามาทางเฟซนะครับ เข้ามาทางเฟซผมได้ครับ ให้มาคอมเมนต์ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกชื่อเฟซ แต่ถ้าใครที่ที่เห็นชื่อเฟซผมที่ตอบตามคลิปนั้นก็ขอเข้ามาเป็นเพื่อนได้เลย แล้วก็เจาะจงด้วยว่าเกมอะไรนะครับ เพราะว่าบางทีผมตอบหลายๆเกมแล้วผมก็งงๆเหมือนกัน นะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่เล่นโปเกมอนนะครับ ก็ให้ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ อย่ามัวแต่หาโปเกมอนอย่างเดียว ก็ถึงเวลาทำงานเราก็ต้องทำงานนะครับ พอเราต้องหาเงินครับ หาเงินมาซื้อไอเทมเกมของโปเกมอน แล้วก็จะได้มีเงินค่ารถค่าขนมไป ไปกินกันตอนเดินหาโปเกมอนนะครับ ก็ ยังไงยังไงก็ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวด้วยนะครับ คนในครอบครัวเราสำคัญกว่าโปเกมอนเรานะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ